เรามาแคมปิ้งนี้ค่ะ โชคดีเขามีเทศกาลกินปลาเผาค่ะ วันนี้เราโชคดีนะคะ เรามาถึงแคมปิ้งนี้เขามีเทศกาลพอดี เทศกาลทานปลาเผาค่ะ เราถอยเข้าที่จอดเราค่ะ มาตรงเทศกาลพอดีพอดี มีฝนปรอยๆนะคะ โชคดีมากมาตรงเทศกาลแบบเราไม่ได้เช็คนะคะ ไม่ได้ไกลจากแคมปิ้งที่เราอยู่เมื่อคืนนี้นะ ขับมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเขามีห้องเล็กๆให้นะคะ แต่ไม่มีห้องน้ำนะ แต่เขามีห้องเอ่อมีเรือน service อยู่
จากคืนวันที่แสนยาวนาน จากวันวันแสนไกล อยู่ที่ใดหนอใจอยากรู้เมื่อไรจะกลับมา อาจเจอสิ่งที่แสนดีที่สุด เป็นพลังเหนือแสงนำทาง ผ่านเรื่องราวเลวร้ายมากมายที่ผ่านมา วันและคืนผ่านพ้นเรื่องราวไม่ห่าง คอยนับวันที่จะได้พบกันบนเส้นทาง เพื่อการรอคอยสิ่งหนึ่งที่ฉันฝัน เพื่อใครสักคนเดินทาง
ลมเย็นๆนะคะ หลังฝนตก แคมปิ้งนี้เต็มเลยค่ะ เต็ม คนที่มาทีหลังอ่ะ ไม่มีที่จอดเลย ฝั่งนู้นฟินแลนด์นะคะ พี่เขายืนตักปลาค่ะ เอากระชอนตักปลา อันนั้นเขาตักปลาอยู่ค่ะ สดๆเลยนะคะ ก็เอามาย่าง แผนกย่างก็ย่าง แผนกขายก็ขาย คนเต็ม ให้ดูคนนิดนึงนะคะ ไม่อยากให้โดนคน เนี่ยเขาตักปลาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือบริเวณเขาจัดงานนะคะ พอแดดออกคนก็เริ่มออกมาจากที่พักแล้วค่ะ ดูรถบ้านไม่มีที่จอดนะคะ ฝั่งฟินแลนด์ก็ตัก ฝั่งสวีเดนก็ตัก เดี๋ยวซูมใกล้ๆให้ดูนะคะ ซอยแรกนะคะเนี่ย ซอยแรกยังเต็มขนาดเนี้ย เยอะจริงๆค่ะ เต็มทุกที่ค่ะ ของเราเล็กที่สุดในบรรดา ของเขามีแต่คันใหญ่ๆ เขาก็มาสองคนนะคะ เขาไม่ได้มาเยอะ อันนี้ส่วนมากวัยรุ่นเขาอยู่ค่ะ
Han kan ju gå och stoppa in den lite vart som helst och skjuta höger och vänster och få ut någon. Det beror ju på vem som
นั่งดูโทรทัศน์
Kartingmässan i München. Jag vill uppleva
เตรียมตัวนอนแล้วค่ะ
surfa Costa Rica med Jocke har jag ju sagt. Jag ska göra en singelvecka i Rhodos.
ฝนตกค่ะ เห็นไหมคะ
Anpassat på det.
ดูท้องฟ้าค่ะ
Det går ganska bra om man tar det lugnt.
อันนี้ผ่านหน้าต่าง
Nej, men jag tycker att det här var
นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ